อีกไฟล์หนึ่งที่เพื่อนๆน้องๆขอกันเข้ามาก็คือแบบขยายถังบำบัดนะครับ จริงๆมันก็คือไฟล์นี้แหละ นะครับที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับถังบำบัดอ่ะเดี๋ยวผมเอามาให้โหลดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดได้เลยนะ ใครที่อยากจะใช้งานเพียงแต่ว่าผมมีอีกจุดหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ คือในบล็อกงานขีดสามอัปเดตเนี่ยตัวนี้ผมอัปเดตใหม่นะครับอัปเดตใหม่ก็คือใครที่มีเวอร์ชันตั้งแต่ สองพันยี่สิบแบบเปิดเปิดได้นะ เพราะแต่ก่อนมันตั้งไว้เป็นน่าจะถ้าจะไม่ผิด สองพันสิบแปดไหมขึ้นไป แต่ตอนนี้อัพเวอร์ชันลงมาแล้วนะ ใครที่มีตั้งแต่ สองพัน ขึ้นนะเวอร์ชัน AutoCAD สองพัน เนี่ยเปิดได้นะครับ โอเค อันนี้รับทราบกันเนาะเนี่ยฮะผมอยากให้ดูตรงนี้ อ่า นี่เลย septic tank เนี่ยในส่วนของถังดอสเนี่ยนะครับ ในนี้ก็มีนะฮะในในบล็อกงานขีดสามอัปเดตเนี่ยเข้ามาดูได้ตรงนี้เนาะ คือในบล็อกงานตัวนี้มันเป็นบล็อกงานตัวเต็มนะครับที่มีการอัปเดตรายละเอียดอื่นๆเข้ามานะครับ อย่างพวกนี้ก็มีแล้วก็ detail อื่นๆเนาะ ดังนั้นคิดว่า เอาตัวนี้โหลดตัวนี้ดีไหมหรือจะโหลดตัวนี้เพื่อนๆน้องๆคิดยังไงอ๋อผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมย้ายตัวนี้มาใส่ตัวใหญ่ให้เลย นี่ Ctrl C เออมาที่นี่เลย แล้วก็ผมเอามาวางไว้ตรงนี้ให้นะ Ctrl V นี่ โอ้ ใช้ได้นะครับ นี่เลย ดังนั้นบล็อกงานขีดสามอัปเดตคือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปให้ดาวน์โหลดนะ ใครที่ขอถังดอทเข้ามานะครับ septic tank เนี่ยก็เอาเป็นบล็อกตัวใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็ไป ใช้งานกันเลยนะครับ ในส่วนของไฟล์ไฟล์นี้นะ ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ใครที่รับชม ฝั่งแอปสีดำอ่ะนะครับ ก็ข้ามฝั่งมาเป็นแอปสีฟ้ามาดาวน์โหลดในเพจห้องเรียนออนไลน์แล้วกันนะครับ หรือใครที่ดูใน ในส่วนของ แอปสีแดงก็ เข้าไปดูในคอมเมนต์นะเข้าไปดูช่องคอมเมนต์ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็ ผมจะเอาลิงก์ไปไว้ให้ดาวน์โหลดเนาะโอเค ประมาณนี้ครับ